กินเข้าไปกินเข้าไป ตามติดชีวิตปุยฝ้ายนะคะ วันนี้ลูกกินนมแล้ว ลูกกินนมเป็นแล้วค่ะ โอ้โอ้ย
นะ
หนูไม่เป็นไรปุยฝ้าย
หยุดหยุด
อย่าหวงหลายจ้ะนะ <laughs> อย่าหวงหลายจ้ะนะมี อยู่100 กว่าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ลูกกินให้ลูกกิน
เดี๋ยวบอกว่า
ให้ลูกกินให้ลูกกิน
เอ้ย
หิวหญ้าเหรอหิวหญ้าเหรอ มีหญ้ากินไหมนะ มีหญ้ากินไหมนะยายเอาหญ้ามาให้ไหมนะ ตาเอาหญ้ามาให้เลยตาเอาหญ้ามาให้แล้ว
เอาดูหลังคนอ่ะ
กินเยอะๆจะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน อ่ะดูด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  ดูดนมดูดนมดูดนมไอตัวเล็กดูดนม ปุยฝ้ายกินหญ้ากินหญ้ากินหญ้า ปาดหญ้ามางามแท้ หญ้าอ่อนๆเลย ดูดูนะจ๊ะดูตัวเล็กนะคะ นนอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น โอ้ กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าเยอะแยะเลย นู่นนู่นนู่นอ่ะกินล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 ะ หญ้าก็งามงามพี่น้องเอ้ยนู่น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  ดูดิดูดิ โอ้ วัวตัวนี้สวยนะคะ เป็นวัวสวยสูง อ้วนท้วนสมบูรณ์ แม่ใหม่นะคะนี่ไม่ใช่ แม่เก่านะเพิ่งมีลูกครั้งแรก เป็นลูกครั้งแรกนะคะ วัวสาว บ้านเราก็เรียกว่าวัวสาว จ้ะ วัวสาวชื่อปุยฝ้าย คำคูณด้วยจ้า ลูกก็กินนมอยู่ฟังกันนู่นด้วยจ้า นู่น กินไปลูกกินไปกินไปกินไป ไปกินไปกินไปกินไป กินไปกินไปกินเยอะๆให้ได้มีน้ำนมให้ลูกกิน มีน้ำนมให้ลูกกินอ้วนๆนะลูกจะได้อ้วนๆนะ ดูค่ะทุกคนน่ารักไหมคะ คลอดออกมาตอนแรก นมอย่างใหญ่เลยจ้า ไม่ให้ลูกกินอยู่วันหนึ่ง เจ็บนม วันนี้ดีแล้วโอเคแล้ว พร้อมแล้วที่จะให้น้ำนมลูกพร้อมแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่อีกนะคะ วันนี้จบแค่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคน กดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ